สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา นายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกับนายบอริส จอห์นสันผู้นำอังกฤษได้สื่อสารพูดคุยกันถึงประเด็นของยูเครน โดยทางผู้นำอังกฤษได้แสดงความกังวลกับการเคลื่อนทัพใหญ่ของรัสเซียที่ยกกองทัพประชิดชายแดนของยูเครน ซึ่งผู้นำรัสเซียได้ชี้แจงว่าไม่ควรกังวลกับการเคลื่อนไหวของรัสเซียแต่ควรกังวลกับการเคลื่อนไหวของกองทัพยูเครนที่ยกกองกำลังเข้าสู่ภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งภูมิภาคนั้นอยู่ติดกับพรมแดนของรัสเซีย โดยทางยูเครนมีท่าทีว่ากำลังเตรียมการโจมตีกลุ่มชนในเขตโดเนสและเขตลูกาสในภูมิภาคนั้น เพราะทางยูเครนกำลังเลือกปฏิบัติกับกลุ่มชนบางกลุ่มที่มีความแตกต่างทางเชื้อชาติและการใช้ภาษาโดยไม่มองว่าพวกเขาอยู่กันมาอย่างยาวนานในพื้นที่นั้นตั้งแต่เริ่มยุคที่ยูเครนจะเป็นเอกราช และผู้นำรัสเซียได้กล่าวกับผู้นำอังกฤษว่ามีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่ต้องมีการเจรจาเพื่อทำข้อตกลงทางกฎหมายระหว่างประเทศที่ชัดเจนในการไม่เคลื่อนไหวของกลุ่มนาโต้ไปทางตะวันออกและไม่ติดตั้งอาวุธใดๆในภูมิภาคนั้นที่เป็นการคุกคามรัสเซียและประเทศเพื่อนบ้านของรัสเซีย การพูดคุยของสองผู้นำได้สรุปแนวทางว่าจะมีการเจรจากันในประเด็นต่างๆที่เป็นข้อขัดแย้งโดยจะประสานงานกันผ่านทางช่องทางอื่นๆต่อไป มีผู้สันทัดกรณีมองว่าเหตุที่ทางอังกฤษเป็นกังวลมากเกี่ยวกับยูเครนนั้นเป็นเพราะว่าอังกฤษเหมือนเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญในหลายๆด้านกับยูเครน คือทางอังกฤษได้ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินกับยูเครนมาอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้จ่ายในประเทศเพื่อการลงทุนและการเสริมสร้างกองทัพ เช่นการสร้างฐานทัพเรือใหม่2แห่งของยูเครนก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากอังกฤษดังนั้นความมั่นคงของยูเครนจึงเป็นสิ่งที่อังกฤษวิตกที่สุด เมื่อนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้ทำการประชุมพิเศษผ่านทางวิดีโอกับสมาชิกนาโต้9ชาติที่อยู่ทางยุโรปตะวันออกใกล้ดินแดนรัสเซีย หลังเสร็จสิ้นการประชุมนั้นวันที่ 13 ธันวาคมทางทำเนียบขาวได้ชี้แจงว่า ทางสหรัฐกำลังพิจารณาว่าอาจจะส่งกองกำลังของสหรัฐไปสนับสนุนชาติพันธมิตรในภูมิภาคนั้นในลักษณะกองกำลังหมุนเวียนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตรในช่วงที่สถานการณ์รอบยูเครนทวีความรุนแรง ส่วนอีกด้านหนึ่งในวันที่ 13 ธันวาคมเช่นกันที่เพนทากอนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกเพนทากอนได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่า ข้อกังวลและข้อสงสัยของหลายฝ่ายเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในกรุงคาบูลของอัฟกานิสถานเมื่อปลายเดือนสิงหาคมนั้นทางสหรัฐได้ทำการตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆแล้วได้ข้อสรุปว่าหน่วยทหารของสหรัฐที่เปิดปฏิบัติการด้วยการใช้โดรนโจมตีกลุ่มก่อการร้ายจนมีการกล่าวว่ามีพลเรือนเสียชีวิตไปจำนวน 10 คนโดยในจำนวนนั้นเป็นเด็ก 7 คน หน่วยทหารของสหรัฐที่ปฏิบัติการดังกล่าวทหารหน่วยนั้นทำไปตามหน้าที่จึงไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาจะไม่ถูกลงโทษเพราะอาจเป็นเหตุสุดวิสัยโดยไม่มีหลักฐานแน่ชัดเพียงพอที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ ในเวลาใกล้เคียงกันทางซีเรียได้เปิดเผยว่าในระยะหลังๆนี้กองกำลังของสหรัฐได้เปิดปฏิบัติการโจมตีในหลายพื้นที่ของซีเรียโดยทุกครั้งที่ปฏิบัติการจะมีพลเรือนเสียชีวิตไปด้วย และทางสหรัฐยังคงยึดครองแหล่งน้ำมันที่อยู่ในบางภูมิภาคของซีเรียซึ่งตั้งแต่สหรัฐยึดครองแหล่งน้ำมันมาจนถึงปัจจุบันทางสหรัฐได้ประโยชน์จากน้ำมันไปแล้วมากกว่า 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนทางซีเรียนั้นในขณะนี้มีต้นทุนในการผลิตน้ำมันที่สูงขึ้นจึงจำเป็นต้องขึ้นราคาน้ำมันในบางส่วนกับลูกค้าของซีเรียตามความจำเป็นต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน วันที่ 15 ธันวาคม นายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกับนายสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้เปิดการประชุมพิเศษร่วมกันผ่านทางวิดีโอ โดยมีการประชุมปรึกษากันในหลายหัวข้อซึ่งหัวข้อสำคัญที่ประชุมกันนั้นก็ตรงกับที่หลายฝ่ายได้คาดการณ์กันไว้คือความร่วมมือทางด้านความมั่นคงในภูมิภาคท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดของรัสเซียที่เกิดขึ้นกับหลายฝ่าย โดยทางผู้นำรัสเซียและผู้นำจีนต่างแสดงความเชื่อมั่นต่อกันในความร่วมมือเพื่อสร้างความมั่นคงในภูมิภาค และผู้นำจีนเห็นด้วยกับแนวทางของผู้นำรัสเซียที่ต้องการให้กลุ่มนาโต้ทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการในการไม่เคลื่อนไหวกองกำลังและการจัดตั้งอาวุธในภูมิภาคตะวันออกเพื่อยุติข้อขัดแย้งต่างๆและเพื่อให้เกิดสันติภาพกับทุกฝ่าย ในการประชุมนั้นมีอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญซึ่งทั้งสองผู้นำต่างเห็นพ้องที่จะต้องร่วมมือกันในการสร้างโครงสร้างทางการเงินใหม่ที่เป็นรูปแบบสำหรับสกุลเงินที่มั่นคงในภูมิภาคเอเชียและเชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกเพื่อไม่ต้องตกอยู่ภายใต้โครงสร้างของสกุลเงินบางสกุลที่ผูกขาดบนโลกอย่างไม่ยุติธรรม ต่อไปไปดูข่าวการเคลื่อนไหวทางอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐกับรัสเซียที่มีขึ้นในช่วงนี้กันครับ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ทางกองทัพสหรัฐได้ทำการทดสอบโดรนจู่โจมรุ่นใหม่ที่เรียกว่าโมฮาวีที่เป็นผลงานการพัฒนาผลิตของบริษัท General Atomics ของสหรัฐ โดยทางสหรัฐได้ระบุว่าโดรนรุ่นใหม่นั้นสามารถบินขึ้นและลงได้ในช่วงรันเวย์ที่สั้นมากและขึ้นลงได้ในสภาพพื้นที่อันหลากหลาย เช่นบนผืนทะเลทราย และเป็นโดรนที่มีประสิทธิภาพการใช้งานดีกว่าโดรนรุ่นก่อนๆ ซึ่งโดรนโมฮาวีได้พร้อมเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐแล้ว แต่เรือพิฆาตบางรุ่นของสหรัฐที่เป็นเรือพิฆาตรุ่นใหม่กำลังมีปัญหาทางด้านสีเคลือบเรือซึ่งทำให้เกิดสนิมขึ้นกับเรืออย่างรวดเร็ว คาดว่าทางสหรัฐจะมีการปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับประสิทธิภาพของสีใหม่ก่อนที่สนิมจะเกิดผลกระทบกับโครงสร้างโลหะของเรือมากจนเกินแก้ไข ทางด้านรัสเซียเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการเปิดเผยว่าทางรัสเซียกำลังจัดหาระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ให้กับทางตุรกีเพิ่มขึ้นอีกตามที่ทางตุรกีต้องการ โดยจะมีการจัดส่งให้กับทางตุรกีในอีกไม่นานนี้ และทางตุรกีได้แจ้งว่าไม่ได้กังวลเกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐในกรณีที่ตุรกีได้จัดซื้อระบบขีปนาวุธจากรัสเซียเพิ่มขึ้น และในช่วงนี้ทางรัสเซียกับเบลารุสต้องส่งเครื่องบินขึ้นบินลาดตระเวนเหนือเขตพรมแดนของเบลารุสบ่อยครั้งขึ้นเพราะได้ตรวจสอบพบการเคลื่อนไหวทางทหารของโปแลนด์ที่บริเวณชายแดนนั้นมากผิดปกติ ทางรัสเซียกับเบลารุสจึงต้องทำการบินตรวจสอบสถานการณ์อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ วันที่ 14 ธันวาคมที่บริเวณโรงงานการบินในไซบีเรียของรัสเซียได้มีการเปิดตัวโดรนจู่โจมรุ่นอัปเกรดใหม่ที่ชื่อว่าโดรนโอโคนิก S70 Hunter โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ไปร่วมในการเปิดตัวโดรนอย่างเป็นทางการ โดยทางรัสเซียระบุว่าโดรน S70 Hunter รุ่นล่าสุดมีองค์ประกอบและระบบหัวฉีดที่หลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ได้ดีกว่าโดรนรุ่นก่อนๆและมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ในวันที่ 14 ธันวาคมเช่นกัน ทางรัสเซียได้ทำการขนส่งยาน BMD-2 ด้วยการขนส่งโดยเครื่องบิน P-7 ลงสู่พื้นดินโดยใช้ร่มชูชีพที่ภูมิภาคคอสโตมา ซึ่งทางรัสเซียได้ทำการขนส่งยุทโธปกรณ์นั้นลงสู่พื้นดินอย่างประสบความสำเร็จครับ สักศิลารายงานข่าว